ภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ ซึ่งท่านก็ เดินสายต่างประเทศชุดใหญ่นะครับเพื่อดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้าประเทศไทย
ครับ อืม
สร้างงานเพิ่มเงินให้กับคนไทยนะครับ โดยนายกเศรษฐา
ครับ
เดินทางไปประชุมสุดยอดอาเซียนออสเตรเลียสมัยพิเศษนะครับ และได้มีการพบปะหารือร่วมกับผู้นำหลายประเทศ
ฮะ
นะครับ เพื่อกระชับความร่วมมือในการพัฒนาระหว่างกัน
ครับ
รวมถึงการแก้ปัญหานะครับ การส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ ซึ่งช่วงวันที่ 4 ถึง 6 มีนาคมนะครับ
ครับ
ท่านนายกไปประชุมที่ออสเตรเลียนะครับ มีการหารือประเด็นสำคัญกับผู้นำหลายประเทศนะครับ รวมถึงในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจการค้าการลงทุนนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งนอกจากนายกไปพูดคุยกับทางผู้นำประเทศแล้ว ก็ไปพูดคุยกับทางภาคเอกชนยักษ์ใหญ่หลายบริษัทนะครับเพื่อเชิญชวนดึงดูดมาลงทุนในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
แน่นอนถ้ามีคนมาลงทุนในประเทศไทยก็จะเกิดการสร้างงานนะครับ
ครับ
จะเกิดการหมุนเวียนในเรื่องของเม็ดเงินกระจายไปสู่พี่น้องคนไทยในหลากหลายสาขาอาชีพต่างๆนะครับ
อืม ครับ
รวมถึงตามแนวชายแดนเนี่ยผู้นำอาเซียนหลายประเทศก็ไปพูดคุยกันนะครับปัญหาบางอย่างต้องอาศัยความร่วมมือซึ่งกันและกัน
ครับ
รวมถึงปัญหาในเรื่องของ PM
โอ้ครับ
2.5 นะครับที่มีเรื่องไฟป่าพัดไปพัดมาระหว่างประเทศ
<chuckles> ระหว่างประเทศ
อันนี้ก็ต้องคุยกันกับประเทศเพื่อนบ้านของเราก็มีการจับเข่าคุยกัน
ครับ
เพื่อจะร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของ
ครับ
PM 2.5 ระหว่างประเทศนะครับ รวมถึงปัญหาความมั่นคง
อืม
ตามแนวชายแดนนะครับ แล้วก็อาจจะมีขบวนการพวกขนสินค้าเถื่อน หรือขบวนการในเรื่องของยาเสพติด
ครับ
ตรงนี้เนี่ยผู้นำทุกประเทศโดยเฉพาะในกลุ่มอาเซียนก็ไปกระชับความร่วมมือกันมากขึ้น
ครับ
ในการช่วยกันป้องกันและปราบปรามปัญหาในเรื่องของตามแนวชายแดนนะครับ
ครับ
ซึ่งท่านนายกเรียกว่าไปชุดใหญ่เลยนะ เสร็จจากภารกิจที่ออสเตรเลียท่านก็จะบินไปต่อที่เยอรมัน
ครับ
แล้วก็ฝรั่งเศสซึ่งเรียกว่าเป็น2ยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ
ครับ อา
ไปเจรจาในเรื่องของการค้าการลงทุนนะครับ เพื่อดึงดูดเม็ดเงินและกระชับความร่วมมือกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อืม
อย่างฝรั่งเศสเนี่ยก็มีจุดเด่นในเรื่องของแฟชั่นนะอันนี้แน่นอนก็จะมาเชื่อมโยงกับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับนำเอาจุดแข็งเอาแนวทางของเขานะครับเข้ามาเติมเต็มนะครับ
อืม ใช่ ครับ อืม
แล้วก็การสนับสนุน
ครับ
จากทางฝรั่งเศสเพื่อจะเพิ่มมูลค่าให้กับซอฟต์พาวเวอร์ของไทยนะครับ
อืม
อย่างทางเยอรมันก็แน่นอนในเรื่องของยานยนต์อันนี้เขาระดับโลกเนาะ
ฮะ อืม ครับ
ก็จะมาช่วยเติมเต็มซึ่งกันและกันรวมถึงการท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเป็นตลาดใหญ่
ครับ
ของกันนะครับ เพื่อจะ ดึงเม็ดเงินนะครับ สร้างงานเพิ่มเงินให้กับคนไทยมากขึ้นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเซลแมน อันนี้เรียกว่า
ครับ
super big match เลย
อ่า
คือไปหลายประเทศหลายวันเลย เพื่อดึงเม็ดเงินจากทั่วโลกเข้าสู่ประเทศไทย เข้ากระเป๋าคนไทยนะครับ